สัวทำลายจิตใจเนี่ยมอมอก็แย่พอแล้ว บัดนี้มอมอ มาเจอพี่ที่มอมอฮัก คนที่มีพระคุณกับมอมอ โรงงานเก่าที่ทำคลอโรฟิลอะที่ทำเป็นแบบกระปุกอะนะคะ กูจะเริ่มยังไงดี เรื่องมันมีอย่างนี้ค่ะ คิดซะว่าเป็นนิทานเรื่องนึงนะคะเพิ่งเจอกันมาเมื่อวาน
อ่าคิด
มอมอกับอสัว เป็นเด็กต่างจังหวัดพี่น้อง
ครับ
มาจากขอนแก่นอำเภอหนองเรือ
มาจากอุบลอำเภอวารินชำราบ
เป็นเด็กต่างจังหวัด เขามาในกรุงเทพบ่มีผู้ใดเลย ตอนนั้นเป็นพริตตี้นี่ก็เป็นพริตตี้บอยซอยกันหาเงินหาทองพี่น้องคะ
ครับ
บัดนี้ เฮาก็อยากผลิตสินค้าเพราะว่ามอมอจบมขมา จบบริหารธุรกิจมา อยากขายของอยากรวยวางสันเถาะก็ขายของออนไลน์
ครับ
ขายของออนไลน์บัดที่นี่ก็ตอนนั้นก็ดังเนาะตอนช่วงอายุ20ต้นๆดังรอบนึง กะ เชิดตอนนั้นก็เชิดก็ยิงหยังสิเนาะมันก็เลยชีวิตก็เลยตกต่ำเพราะว่าเจ้าของเอาแต่เที่ยวเอาแต่เรียนรู้จั่งซี้นะ
เออ
บัดที่นี่ ก็เลยมีได้เจอผู้ใหญ่คนหนึ่งมาซอย เป็นพี่ที่มอมอกับอาสัวฮักแฮงเพราะว่า
และนับถือมาก
ใช่แล้วนับถือมากๆเพราะว่า เราจะตอนแรกเราจะเอาเงินมอมอมีเงินเก็บ50,000นะคะติดตัวทั้งตัว เราจะเอาเงิน50,000เนี้ยไปลงทุนทำลิปสติกแล้วเอามาขาย
ๆครับ
ทีเนี้ยพี่เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยกูมีสเปรย์ฉีดจิมีอยู่ มึงเอาไปขายเลยกูให้มึงเครดิต แล้วก็ขายวันแรกเราก็ได้500,000นะคะเราทำตัวแทนแต่ว่าเราขาดทุนเพราะเราแจกทองแบบ
กระหน่
<laughs> มันไม่เคยทำธุรกิจจริงๆไงคะเราก็ทำไม่เป็นเนาะ
ำอืม
บัดที่นี่เขาก็เป็นผู้มีพระคุณเขาเป็นคนที่ดึงมอมอออกจากหอพักที่อยู่สลัม เราก็เช่าหอพักเอ้ยเช่าคอนโดอ่ะเดือนละ18,000ให้มอมอ3 เดือน จนแล้วแกก็บอกว่าเขาพูดเป็นภาษากลางได้ไหมแล้วแกก็บอกว่าเออกูจะช่วยมึงจนกว่าพวกมึงจะเดินได้แต่ในระหว่างนั้นมอมอก็ขายสินค้าแบรนด์ของเขานะคะขายจนดังแล้วก็ลงทุนนู่นนี่นั่นทุกอย่างมาด้วยกันก็ ล้มไม่เป็นท่าค่ะก็ไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นมอมอมีเงินเดือนแบบประมาณ
ใช่ทั้ง
ตอนนั้นนะ250,000อย่างเงี้ยค่ะมอมอก็ต้องไปลงทุน ทำโกดังใหญ่มากนะคะก็เขาก็บอกตอนแรกจะให้มอมอทำงานแต่ทีเนี้ยก็มาให้ลงทุนนะคะมอมอก็ลงทุนโอเคคือมันเขียดนะเว้ยคนมันบ่มีเงินอะ
โกดัง ทำโกดังใหญ่
แล้วมอก็ลงทุนแล้วทีเนี้ย
บวกกับการทำงานด้วยคนเดียว
ใช่ รถเบนซ์คันแรก พี่เขาก็ให้ยืมเงินในการดาวนะคะ150,000แต่ยืมนะคะไม่เคยขอมอมอผ่อนเขาจนหมดนี่เท่าไหร่มอมอติดเขาจนหมดติดเขาแล้วผ่อนจนหมดพ่อกูเป็นคนมีศักดิ์ศรีพ่อแค่ช่วยมอมอก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะคะแล้วทีเนี้ย เราก็เลยไปอยู่อุดรเพื่อที่เขาบอกว่าให้เอาแบรนด์ของเขาเนี่ยไปตีตลาดลาว
ครับ
นะคะ เฮ้า ตอนนั้นเฮาดังเฮาก็ยังเอาแบรนด์ของเขาอ่ะ มอมอเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยค่ะมอมอก็ยังเอาแบรนด์ของเขามาเฮ็ดจนดัง
ไม่ใช่แบรนด์เรา อืม
มอมอก็เลยว่าเฮ้ยสินค้ามันไหลเพราะว่าคนไปซื้อใน Shopee อะไรเงี้ยเขาขายถูกกว่าเขาขายตัดราคาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงก็มีออเดอร์นี่มึงก็แบ่งเงินให้คนอื่นหน่อยอะไรเงี้ยเราก็โอเคโอเคเราใจกว้างแล้วก็โอเคได้จังซี่อ่ะที่นี่ มอมออยู่อุดรประมาณ2 ปีก็เลยสิกลับมาอยู่กรุงเทพ
อืม
ความฝันของเด็กบ้านนอกสองคน มันก็อยากมีบ้านเนาะ
อืม
ก็ได้บ้านหลังนี้มา บัดทีนี้พ่อกู้ไปอ่ะ ปรากฏว่ามันมอมอสองคนคือมอมอคนเดียวกู้ผ่านแต่จริงๆมันมีวิธีพียายามกู้ให้ผ่านทีเนี้ยพี่เขาก็เลยบอกว่าถ้ากู้ไม่ผ่านน่ะเดี๋ยวเอาเป็นชื่อกูก็ได้
มันมีวิธ
มอมอดาวเอง1,000,000มอมอผ่อนเองทุกบาททุกสตางค์เดือนละ50,000 กว่าบาท ทุกบาทนะคะ แล้วทีเนี้ย ก็เลยสิออกรถเอาผาดออกรถเอาผาดแล้วก็บอกว่าเอ้ยมึงกู้ไม่ผ่านหรอก
เนี่ย
จริงๆรถมันกู้โคตรง่ายเลยแต่ตอนนั้นเราเด็กมากๆนะคะเราก็เลยเชื่อพี่เขาพี่เขาก็เลยเอ้ามันชนพี่เขาก็เล่น
มันง่ายมาก
ว่าเอ้างั้นซื้อรถเอาผาดเป็นชื่อบริษัทกูแล้วกัน เทิงบ้านมอมอเทิงรถเอาผาดเป็นของพี่เขา คือตอนนั้นมอมอขอบคุณหลายๆอ่ะคือเป็นผู้มีพระคุณนั่นแหละค่ะบัดที่นี่
ครับครับ
เอาผาดเนี่ย มอมอก็เลยอยากได้คืนเป็นของมอมอเอง
อยากเป็นชื่อเรา
อยากเป็นชื่อเรา ทีนี้ ฟังนะคะ มอมอก็เลยไปซื้อคืน นะคะไปซื้อคืนคือตามดีลคือว่ามอมอผ่อนเบิดแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะผ่อนหมดแล้วแล้วก็ก็จะโอนมาเป็นชื่อมอมอใช่ไหมคะ
จะโอนมาเป็นชื่อเรา
ทีเนี้ยพอมอมอจะเอาคืนปุ๊บ ปรากฏว่า บริษัทเขา ซื้อไม่ใช่เช่าซื้อนะบริษัทเขาเช่ารถเอาผาด
เช่ารถเอาผ่าน
เป็นการเช่าไม่ใช่เป็นการเช่าซื้อ
เพื่อที่จะลดหย่อนภาษีบริษัท
ภาษีได้ 100%
100%
ทีนี้ มม.ก็ได้ไปซื้อรถเอาผาดกลับมาในราคาเดิม
ในราคาเดิม
คือ ราคามือหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
เหมือนกลับมาผ่อนอีกรอบ
เหมือนเราเพิ่มเงินเข้าไปเพื่อรถคันนี้อีกประมาณล้านกว่าบาท
ใช่ อีกรอบทีเนี้ยตอนนั้นก็คือเสียใจแต่ว่ามันบ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าเฮามีซุมือใดก็เพราะพี่เขามอจำเลยผู้มีพระคุณเป็นคนสอนงานให้ทำระบบงานให้ทำบริษัท
อืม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  ครับ
ถ้าไม่มีพี่เขามอไม่มีวันนี้แต่ทีเนี้ยพอเราขาย
ครับ
คลอโรฟิลใช่ไหมมันรั่วมอก็เลยขอทำแบรนด์ตัวเอง นะคะขอเฮ็ดแบรนด์ตัวเอง เราก็ให้เครดิตมอพอให้เครดิตมอก็ตั้งบริษัทมันบ่ค่ะมอก็ให้ลูกน้องมอจ่ายต้นทุนตลอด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  บัดที่นี่ เราก็มาบอกมอว่าเฮ้ยคลอโรฟิลตัวเดิมทำไม่ได้ว่ะถ้าไม่คือโรงงานเขาก็ทำคลอโรฟิลอยู่แล้วนะคะ ตัวที่มมทำให้ดังนั่นแหละค่ะ
อ่าอ่า
นะคะ แล้วตัวของไมเน่คือแบรนด์ของมมเองที่ผลิตออกมา
เออเออ
แล้วปรากฏว่าลูกค้าก็ติดตัวเก่าไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไร
ทีเนี้ย มันก็เลยแบบว่า พี่เขาบอกว่าเออสารสกัดตัวเดิมเนี่ยใช้ไม่ได้นะเว้ยมันต้องเป็นตัวใหม่เขาก็เลยทำตัวใหม่มาให้เราแบรนด์ไมเน่ค่ะทำมาแล้ว มันจางกว่าเดิม คือมันจางกว่าเดิมอะค่ะ
เขาลดสารสกัดลง
มันแล้วเขามันไม่เข้มข้นเหมือนของเขาแล้วเขาก็บอกว่า เดือนธันวาเนี่ยอย.จะห้ามเลิกใช้สารพวกนี้แล้วนะ สารคลอโรฟิลตัวนี้นะเขาบอกมมแบบนี้นะคะ
อืม
พี่นันแคปหน้าจอไว้ด้วยนะทั้งสอง
แคปหน้าจอไว้เลย
ช่องทาง ทีนี้ เราก็โอเคเราก็เปลี่ยนก็ได้ที่มมออกมาทำให้ดูว่าอันเนี้ย
ตามเขา
อะเพราะว่าเขาบอกว่าของมมน่ะสารสกัดมาจากอันดับหนึ่งของโลกคือจากอเมริกา
อ่า
ทีเนี้ยปรากฏว่าพอผ่านสิ้นเดือนมาปุ๊บเดือนมกรา เขาไม่เปลี่ยนค่ะ
เดือนกุมภาก็ยังใช้อยู่ครับ
เขาใช้ความเข้มข้นเหมือนเดิม
แต่เขาให้เรา drop สูตรตัวเองลง
ดีกันแล้วเราไม่ได้ทะเลาะกันตั้งแต่แรกค่ะแต่ว่าคือมมบอกแล้วว่ามมจะใช้ชีวิตกับคนนี้แต่มมให้โอกาสเขาแต่ยังไม่ได้ให้อภัยมมยังเสียใจอยู่นะคะแต่ณตอนนี้
เราต้องจับมือกัน
คือ เราต้องจับมือกันแล้ว ทีนี้มมก็เหมือนรู้สึกเหมือนโดนหักหลังใช่ไหมคะเพราะว่าเขาก็ใช้ความเข้มข้นตัวเดิม แล้วเขาก็ไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์แล้วติดสัญญาของเขาหมดเลย
อืม
ซึ่งตอนนั้นเพจมมก็โดนปิดกั้นก็ขายของไม่ได้เหมือนเดิม แล้วสินค้าก็ผลิตที่เขาถูกไหมคะเป็นเครดิตแล้วมมก็จ่ายจ่ายจ่ายป้ามระวังโดนขาเนี่ย
ไม่โดน
โดนจ่ายทุกเดือน ที่นี่ คือเข้าใจไหม โรงงานทำสินค้าออกมาแข่งเจ้าของแบรนด์ เขาทำมาก่อนอยู่แล้วแหละเขาไม่ผิดหรอกแต่กูทำออกมาแล้วอ่ะแล้วมา
อืมอืมอืม
drop ความเข้มข้นกูลงอ่ะเราเสียความรู้สึกมากๆเรารู้สึกว่าเหมือนโดนหักหลังใช่ไหมเราก็เลยเดินออกมาที่เดินออกมาจริงๆแล้วอ่ะคือตอนแรกก็ให้อภัยนะคะไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เลยไปวันเกิดเขาเรา
อืม
เขาก็ว่าแบบคือเขาว่าให้แม่เฟิร์นมาม่าบ่อยฟังอุ้ยแม่เฟิร์นนิสัยดีมากเลยแม่เฟิร์นคือแบบช่วยหนูด้วยใจนู่นนั่น
อ่า
เขาก็ว่าแม่เฟิร์นอะประมาณว่า เหยียดๆอะเนาะ
เหยียดกูจะไม่ไปถ่ายรูปกับเขานะ
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องเอากูไปถ่ายรูปกับเขานะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึงกดกูต่ำลง ซึ่งมมยังไม่พูดเรื่องนี้สักแอะมมซื้อกระเป๋าตังไปให้เขาผ้าด่านะพี่น้องตั้งใจแล้วไปก่อนแล้วแบบว่าโอเคกูอภัยทานทุกอย่างแต่ที่พูดออกมาคือมึงอย่าเอากูไปถ่ายรูปกับพี่เฟิร์นนะเพราะว่าเดี๋ยวสินค้ากูจะดูกดต่ำลง
ตั้งใจมากๆไม่กู
เฮ้ย
ภาพลักษณ์กูจะดูต่ำลง
ใช่เพราะแม่เฟิร์นโดนคดี เธอเชื่อไหมผู้หญิงคนเนี้ยแค่ฉลากผิดนิดนึงเชื่อเถอะว่าหลายแบรนด์ตอนนี้ฉลากก็ผิดแต่ณตอนนั้นน่ะเรารวยเกินไปเราเกินหน้าเกินตาไง
สินค้าแกดังไง
ใช่ เขาไม่ได้เป็นอาชญากรนะเว้ยแล้วเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมากมันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วมอมอก็เลยรู้สึกว่า เฮาสิอยู่กับคนที่เหยียดคนอื่นเฮ็ดหยังอ่ะ เออเฮาสิอยู่กับคนที่เหยียดคนอื่นเฮ็ดหยังว่าเสียใจเรื่องคอร์ฟิวกับพ่อแห้งแล้ว
อืม
บัดนี้ พ่อมากมื้อนี้มอมอก็คือเลิกคุยกันแล้วแต่ว่ามอมอกับส่งข้อความไปขอโทษว่าขอโทษนะคะพี่
แล้วก็ขอบคุณมาตลอด
ถึงขอบคุณมาตลอดถ้าไม่มีพี่หนูไม่มีวันนี้แล้วต่อไปเนี่ย เราถ้าคุยกันแล้วเราไม่มีความสุขแล้วเราก็อยู่กันความสุขกันคนละมุมโลกนะพี่เนาะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ปรากฏว่า เขา แจ้งเรามาว่าเราเป็นหนี้เขา7 ล้านบาทค่ะ
โดยที่ไม่ได้มีลายเซ็น ไม่ได้มีลายเซ็นพนักงานการรับของอะไรไม่มีเลย
บอกว่ามอสั่งของแล้วไม่จ่ายเงินแล้วก็มาบอกเลขามอว่า
มีแค่ใบ
แบบบอกมาจ่ายเงินด้วยนะอย่าสร้างกรรมสร้างเวรเลยอะไรอย่างเงี้ย ใครวะอย่าทักอย่านี่มาค่ะคืออย่าสร้างเวรสร้างกรรมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เฮ้ยเราก็อึ้งเราก็ช็อกเว้ย เราอึ้งแล้วเราช็อก เรารู้สึกว่าเอ้ากูไปค้างค่าสินค้าตอนไหน
ทำไมเขากดมาบ่อยจังอ่ะ
กูไปค้างค่าสินค้าตอนไหน
อืม
อย่าโทรมาค่ะเดี๋ยวกูบล็อกนะ มีคนโทรมานะคะ เพราะมอม่อเองกับแบบว่า ให้แบบ ให้พนักงานใจทุกเดือนทุกเดือน
อืมปล่อยเลย
อย่าโทรมามันกระตุกบักสันดานกูสั่งแล้วล่ะ มึงอย่าโทรมามันกระตุกบักสันดานผู้ใดนี่ฮึ
ไพ่นี่
กูศูนย์วะ บล็อกยังไงวะ
ไม่อะไรนี่
ไม่รู้ไม่รู้จัก
ทีนี้มาต่อกัน
ทีนี้ฟังถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว
ถึงเรื่องบ้าน
อ่ะ ทีนี้เราก็ช็อกใช่ไหมว่าเราไปติดหนี้เขา7 ล้านเมื่อไหร่เขาบอกว่าปี62ปี63ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้มีชื่อเสียงมากนะคะคนกดไลค์รูปมอแค่ 4,000แล้วเขาบอกว่าเราไม่จ่ายซึ่งตอนนั้นน่ะตอนนั้นที่เราทำอ่ะยอดขายมันโอนเข้าบริษัทเขาแล้วมอได้เป็นค่าคอมมิชชั่นค่ะ
อืม ครับ
บ้านหลังนี้รถอาผาดเงินมอทุกบาททุกสตางค์แต่มอผ่อน โอนเข้าบัญชีเขาอ่ะ
และเรามีหลักฐานทุกอย่างครับ
ใช่เรามีหลักฐานทุกอย่าง
ตั้งแต่ดาวตั้งแต่ผ่อนมา2 ถึง 3 ปีเรามีหลักฐานทุกอย่าง
คือไม่ใช่บอกว่าพี่เขาไม่ดีนะแต่
อืม
คือตอนนั้นน่ะพอเจอปุ๊บเขาก็บอกว่านี่มีติดนะ10 กว่าล้านเราก็งงเนาะตอนนั้นเราก็คิดว่า อุ้ยคนมันลำบากเอ้ารู้ว่าพนักงานเขาเฮ็ดผาดว่าเขาฝ่าโอนเงินไปให้เลย3.9 ล้าน
ใช่ทั้งที่
มอขายของไม่ได้กำไรสักบาทโอนเงินไปรอบนั้น3.9 ล้าน
อืม
มีเงินติดตัว500,000พูดตรงๆเลย
ทั้งที่เอกสารก็ได้ไม่ได้มีลายเซ็นอะไรแบบชัดเจนด้วย
ไม่จริงๆวันนี้ก็ตั้งใจมาขายของอันนี้คือ คลอโรฟิลของมมตัวเดียวเท่านั้นนะคะแล้วมาเปลี่ยนโรงงานแล้ว ตัวเดียวที่มมตั้งใจทำทำไมถึงกลับมาทำอีกทุกคนถามหาแล้วตัวนี้เข้มข้นกว่าตัวเดิมที่มมทำนี่คือแบบโรงงานที่มมเจอนะคะมมไม่รู้ว่า7
ใช่
ล้านมันมาจากไหนในเมื่อถ้า7 ล้านยอดขายมันตรงประมาณ20 ล้านอะ
ไม่จริงๆเหรอวันเนี้ย
ซึ่งเราไม่ได้อย่างนั้นเราได้มากสุดคือยอดขายวันละ50,000แล้วไม่ได้ในทุกวันอาทิตย์หนึ่งไลฟ์2
ใช่
วันอย่างเงี้ย
อืมแล้วจริงๆวันเนี้ยเขาจะเข้ามาคุยเว้ยเขาบอกว่าเขาจะเอาเอกสารแล้ว
ไม่ฟังก่อนทีนี้ฟังนะ ก็เลยนัดกันเมื่อวานนี้ เอากูขายของไปน้ำเด้อสุยวากูเด้อกูขอขายของไปน้ำเพราะว่ากูโดนโกงมากกูเอาซื้อซะ
อืม
แล้วฟังนะคะ เอามาให้หมดเลย
อืม
พี่นันติดพี่นันทำไอ้ตะกร้าไปแล้วใช่ไหม ทำตะกร้าไปแล้วใช่ไหม99อ่ะ พี่นัน กูบอกให้มึงทำตะกร้า99มึงทำหรือยัง อยู่ไหนอ่ะ ฮะ
เพิ่มไปแล้ว
ไม่มีนะ
ขึ้นไหม อ่ะสักครู่เดี๋ยวผม
เอ้ากูบอกให้มึงทำตั้งนานแล้วนะนัน
ติดแล้วครับติดแล้วแป๊บนึง ผมกดเพิ่มเลย
ไม่มี
บ่มีนั่นบ่มี คืออะไรนัน นั่นคืออะไร
มาเดี๋ยวผมเพิ่ม
กูบอกมึงแต่เมื่อวานแล้วนะ ไม่มีนัน
อ่ะเพิ่มแล้วครับเพิ่มแล้ว
ไหน
อ่ะกดดู
โอเค เอารูปคนที่ได้ iPhone มาให้ดู ทีนี้ฟัง นะคะมมขอขายของไปด้วยเลยแล้วกันเราก็พูดตรงๆเลยว่าอย่างนี้ ทีนี้เมื่อวานนี้นัดกัน นะคะ คือมมเนี่ยผ่อนบ้านมา จน ราคาเหลือประมาณ8 ล้านกว่า
8 ล้านนิดนิด
อ่ะทีนี้บ้านมือสองทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่ามันไม่สามารถที่จะกู้เต็มได้100% แต่ทางบัญชีเขาก็ช่วยทางแบงค์เขาก็ช่วยให้กู้เกินซึ่งมันจะมีส่วนเกิน
อืม
มาประมาณ3 ล้าน 4กว่า
3 ล้าน 5ครับ
3 ล้าน 5ประมาณเนี้ย แล้วเราก็พูดกับพี่เขาบอกว่าพี่คะพี่ครับ เรานัดกันก็คือว่าเงินตรงนี้ต้องคืนเรานะ เพราะว่ามันเป็นการที่มมซื้อบ้านตัวเองกลับเข้าใจไหมซื้อบ้านเจ้าของกลับมาจากอายเขา
ประเด็นคือ
แล้วที่นี่เงินมัน3 ล้าน 4คือเขานัดกันไว้แล้วว่าโอเคพี่3 ล้าน 4คือหนูนะเพราะว่าหนูอ่ะคือแบบอีก2 ล้านหนูจะเอาไปเป็น cash flow บริษัทแล้วก็หนูจะจ่ายค่าสินค้าพี่500,000เพราะถ้าอันนี้มองสองมุมถ้าพนักงานเราทำพลาดจริงๆเงินเขาก็เดือดร้อนนะเธอเป็นบ่ล่ะ
ใช
เดือ่ดร้อนนะคะถูกไหมคะเราก็เข้าใจแล้วเคยคิดว่า เอาถ้า มันแต่มันไม่มีลายเซ็นมมนะที่เขาทำใบแจ้งหนี้มา
อืม ไม่มีลายเซ็น
ไม่มีลายเซ็นมมรับของเลย ทีเนี้ย เราก็เลยบอกว่า เออ เอาใจเขาใจเราถ้าเฮาแบบพนักงานเราเฮ็ดผ่านอีนี้เดี๋ยวกูผ่อนเดือนละ500,000 มึงคิดเบิ่งกูใจขนาดไหนอะ
อืม ใจขนาดไหน
ทีเนี้ย พอไปกรมที่ดินเมื่อวานกรมที่ดินทุกคนรอมมจนถึง2 ทุ่ม QR code ใช้ไม่ได้ต้องใช้เงินสด พี่สมศักดิ์มม พี่เฟิร์นพี่นิน แลนเอาเงินสดมาให้แล้วมมโอนเงินนั่นสดให้เขา
เอาเงินสดไปให้เขา
ค่าโอนเขาเรียกว่าอะไรนะโอนที่ดินโอนบ้าน
ค่า
800,000 กว่า
โอนที่ดินที่เราไม่ควรที่จะเสีย
ใช่
มาเป็นของเราเราเสียเงินฟรีอีก800,000 บาท
800,000ไม่พอ3.4 ล้านที่นัดกันไว้คือเราคิด 3.5 ล้านที่นัดกันไว้เราคิดว่าจะเอามาเป็นค่าโอนเนาะ800,000เราก็สิให้เรา 500,000ผ่อนไป
3.5 ล้าน ใช่
เพื่อมันของเขาเนาะซื้อเขาสิโกงกูก็สิให้พวกเขาคือมีภูมิพระคุณไหมมึง บัดที่นี่ มันบ่พอ โอ้ยกลัวแล้วกูสิให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เงิน3.4 ล้านนั่นสรุป เราบอกคืน
3 ล้าน 5แกไม่คืน
เขาไม่คืน
และเขาหายไปเลยครับ
เขาหายไปเลยโทรไป20 สายไม่รับ
ไม่รับ
เขาเอาเงินเราไปเลยแล้วตอนเนี้ยเราลำบากมากๆคือมมต้องเข้มแข็งขนาดไหน ผ่านเรื่องสัวมามมให้โอกาสเขาเพราะเขาก็คือคนที่อยู่มาตั้งแต่แม่งมีเงิน10 บาทเข้าใจป่ะ แต่ว่าวันเนี้ย3.4 ล้านเขาก็เอาไปแถมก่อนหน้านี้ก็ยังเอารูปเราไปใช้ขายคลอโรฟิลตัวเดิมอีก
อืม
มมก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าเจอก็เอ็ดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรอะ
เราเราก็เดิน ใช่ใช่ใช่
ถ้าสมมติว่ามันได้เงินเอาก็บ่เป็นหยังก็แบ่งเงินกันไปเพราะว่าเขาก็คือผู้มีพระคุณทุกวันเนี้ยมมก็คือทุกวันนี้มมก็ยังรักพี่เขานะคะถ้าย้อนเวลากลับไปได้คือถ้าเจอกันมมเจอได้แต่แบบพี่คืนเงินหนูเถอะ
เรา อภัยเขา ใช่ก็แค่นั้นอ่ะ
3.4 ล้านหนูไม่ได้หาได้ง่ายๆเฮีย3.5
3 ล้าน 5
ล้านแล้วประเด็นน่ะ3.5 ล้านที่เขาเอาไปคืออะไรรู้ไหมมมก็ต้องมาผ่อนบ้านราคาเดิมคือราคาที่กูซื้อมาตอนแรก
ตอนแรกเริ่มต้นตั้งแต่แรก
เริ่มใหม่เพราะเงินหายไป3.5
เริ่มใหม่
ล้าน
ตั้งแต่รถคันนั้นแล้วตั้งแต่เอาผ่านแล้วเราก็ซื้อใหม่เริ่มใหม่ บวกมาเพิ่มอีกล้านหนึ่งเขาได้ลดหย่อนภาษีบริษัทของเขาเต็มๆแล้วบ้านหลังนี้เหมือนเราซื้อใหม่
เชื่อไหมว่าโรงงานเก่าค่ะโรงงานที่ทำคลอโรฟิลกระปุกอะ เราเชื่อไหมว่า มันจะไม่เสียใจขนาดนี้ถ้ามมไม่ได้อยู่กับเขามา4 ปีคือมมกับสวยอยู่เขามา4 ปีมมรักมากมมก็เชื่อว่าเขาเอ็นดูมาก
ครับรักมาก
แต่แบบ เราผิดอะไรอะ
เราทำอะไรให้เขาอ่ะ
เราทำอะไรให้เขาอะแล้วเขาบอกว่าถ้าอยากได้เงิน3.5 ล้านเขาจะต้องเอาเอกสารจากบริษัทเขามาให้เราเซ็นว่าเราเป็นหนี้เขา7 ล้าน ซึ่งมมก็เลยถามว่าเอ้างั้นก็เอาลายเซ็นมา
แล้ว
เอาอะไรเอามาสต็อกที่บอกว่ามมสั่งของไปแล้วมีลายเซ็นมมหรือลายเซ็นพนักงานเราพร้อมจ่ายอยู่แล้วถ้าสมมติว่า แบบพนักงานเราทำผิดพลาดเรามีสองจิตสองใจไงว่าพนักงานเราพลาดหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยแต่มันผ่าน7 ล้านเลยบอกมึง
หนูถ้าเกิดว่าเรา
กูขายอาหารเสริมกูไม่ได้ขายดีขนาดนั้นแต่กูมาขายดีคือกองซุมคือสกินแค่
ใช่ถ้าเกิด แม่กล่องสุ่มก็ไม่ได้ขายดีจ้ะ
ไม่ขายดี